Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ในวันนี้ครับผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเป็นสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้เอ่อตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ของผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับกับผมชื่อ teerapun thongsakul นะครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะเอ่อเมื่อวันที่เอ่อ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีบำเพ็ญกุศลทรงพิธีสวดพระอภิธรรมศพเอ่อพระครูปลัดศรีมอยพุทธิสาโรอายุ หกสิบเก้า ปีพรรษา สามสิบเอ็ด อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่เฟืองมหานิกายตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะ เอ่อณวัดเอ่อณ พระวิหารเอ่อวัดบ้านเอื้อมเอ่อวัดแม่เฟืองตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันและก็เวลาดังกล่าวนะครับกับผมก็ได้ปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพไปเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ซึ่งในการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงสำเร็จอาศิวไปได้ด้วยดีนะ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปก็ผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะแล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะผม teerapun thongsakul สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ
เทนาสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับ ทุกท่านหันมาทางพระคุณเจ้าเราจะได้สมาทานศีลห้านะครับ สาธุมยังพันเต ติสารเนนะสาปัญจศีรานิยาจามาตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสาปัญ ยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสาปัญจศีรานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุลำดับต่อไปนวัดบรรดาทุกพระพระครูปรสิมอยพุทธิสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดแม่เฟืองที่ได้จำจากคณะสัทธาเฒ่าแก่พ่อแม่พี่น้องไปนะฮะวันนี้ หรือว่าคืนนี้นะฮะก็เป็นคืนที่สามสำหรับการทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปไปท่านนะฮะ พระมหาจโรกาธิปติสหัมปติกาญชริยติวรังอายาจตาสันติตาสตาปราชกาชาติกาเทเสตุธรรมัง อนุกัมปิมังปะจังอรัตนังกโรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นามาสิกาโลพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนประเสริฐกว่าโลกทั้งสามเตสิตังภะโกเตสนายังเทวตุตังหา ท่านทั้งหลายจุงถ่อมตาดาฟังเพื่อฮือเป็นสัจจังแน่แจ้งฮือเป็นที่หูแห่งสังขารทุกวันคืนการกินการอยู่ทุกผู้กู้ยิ่งใจ อย่าพากันอยู่บ่ได้ปังเป่าฮือพากัน ยังตนอันว่าปีเดือนวันหากขับวนมาหาแก่อันใจนั้นแต่หากว่าหนุ่มตีแต่ตาบ่จุ่มมืดมัว แม้นว่าผมยังหัวก็งอกเขี้ยวก็ลุดหล่อนออกไปหลายเนื้อนางกายก็หดหูจักเป็นดังอีกู้ยิ่งใจควรดีปากันคงควายกะทำบุญอือทานนักษาศีลเมตตาภาวนาหาความดีใส่ตัวใจใจ อย่านับได้อยู่ดอมได้กลางทางตายไผ่บ่หูอย่าได้ฝูอูสักเสินปีเดือนเกินขับฮือแก่เปียที่แผ่พับตัวอย่านับไข่หัวจากไหวฮือกึดหนีตีให้สู่ตีตั้งดี อย่าถือแก้วอันบ่มีคุณค่าแต่แก้วต่ำจ้าบ่ดีเอาฮือปากันถือดวงเผาเพชรแก้ว อันมีกาแล้วดีงามจุงลองจามกึดหลอดเอาใจจอดหาดูยังหมูสัตว์น้อยใหญ่อันเดือดไม่ทุกขาพอจากเกิดฮือเป็นมาจาลาเบียดเบียนฮือเท่า เปียตีเข้าสู่เต็มตัวมรณะมาจนฮือตายป่าจูผู้ก็หากเหมือนกันเสียงคนนั้นซาเศร้าตั้งเสียงสัตว์ออกล่าหากินตั้งเสียง อาสัตว์บินบนนัดและเดียวยากไปบ่อาจอยู่ข้างเนานานกันมาจูมานมาลอดก็จากตายละตอดตนตัวละเครื่องครัวข้างไหวฝูงหมู่ญาติให้วิ่งบนสนสารจนลำบากคือบังเกิดทุกข์ยากนักหนา ดังพระสัทธาเป็นเจ้าตถาคตเกินเก้าเทศนาว่าปาลคาถาดังนี้อาหัมปิโกหิอัจจติธัมโม จาติอนาติโตอาหัมปิโกมิจลติธัมโมจลาอนาติโตอาหัมปิโกมิปยาติธัมโม ปยาติอนาติโตอาหัมปิโกมิมรณะธัมโมมรณะอนาติโตอาหัมปิโกมิทุกขธัมโม ทุกขอนาติโตหันตายังกัญญานังกาโลมิกาเยนะวาจายามานัสายามาลานาสติดังนี้อาหัมปิแม่นว่าตัวแห่งเฮา และท่านทั้งหลายจิตาติธัมโมมีสภาวะอันเกิดมาเป็นทุกขาเมื่อยามน้อย
เป็นทุกข์ค่อยเมื่อเป็นเด็กแดงฝูงมดแมงมาต่อมไตก็บ่จ้างขับไล่อาและขับหนีมาเป็นทุกขีบ่จ้างปากเป็นทุกข์ยากเมื่อยามการทุกข์เนานานหัดยากทุกเสพสร้างหากินเป็นทุกข์เมาวินพับแผ่ยามเมื่อพ่อแม่ปากปากมาเป็นทุกข์ลำบากด้วยคำด่าทุกข์ด้วยคำว่าบุตรี อันเพิ่นมาคำกาลาวีอยู่ใจใจอนาทิโตก็บ่มีที่จักพ้นไปใด เพราะว่าชาติธัมโมนั้นใส่ฮือเกิดเป็นมาจึงได้มาทุกขาลำบากและนาอาหัมปิโกอันว่าตัวแห่งเฮา ก็เป็นดังอีแต่จริงและอาหัมปิโกแม่นว่าตัวแห่งเฮาและแห่งตันจลติธัมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็ฮือ เท่าคำจลามีหน้าตาอันเหี่ยวซ้ำนางก็มายานตาก็มาฟางมัวมืดลมกันขึ้นจืดสันหลังจริงจิ้นมังสั่งก็หดหูยาเมื่อปากผู้ก็บอกอดีฟังมือก็มาถือไม้เต้ายะย่างกงเก่า หลังโกสั่งมาเป็นทุกโกเมื่อเต้าจากลูกนั่งก็เต้าซุยซุย อาทุกอาขังมาบ่หายเหือดแห้งมาเป็นนดิทุกแห่งต่างตั้มอนาติโตบ่มีเวลาอันจักข้ามล่วงพ้นใด จลติธัมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็เท่าจลานั้นแต่แลนา อาหัมปิโกแม่นตัวของเฮาและตัวของท่านทั้งหลายพยาธิธัมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วเป็นพยาธิ ชนาวุติมีเก้าสิบหกประการคือว่าเป็นลมสารและฝีมาอากมาเป็นขี้ขากและขี้หลากหลายหูเป็นลมบาหมูและมองข้อเป็นตาตอ และเมาหัวมาเป็นลมขึ้นเสาลงเสาและลมขึ้นสะอื้นมาเป็นลมปิกฟื้นไข้สันตั้งตัวอาปาโต มีหลายหลากบางป้องก็มาเป็นมาเปียที่ให้ลาดลาวีอาณาติโตทุกคนตัวคนนั้นแต่และนา บ่มีภัยล่วงพ้นใดพยาธิธัมโมนั้นใช่มีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็เป็นเปียตินั้นแต่และนา อาหัมปีแม่นว่าตัวแห่งเฮาและตัวแห่งตันมรณะธัมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วและตายไป มีมวลมาต่างกรรมหากแบบ
แห่งสัตว์ตั้งหลายหากได้กระทำมาบางพ่องก็ตายด้วยโลกาพยาธิบางพ่องก็โดยตายด้วย ท่านข้าฟาดฟันแตงพ่องก็ได้ไปแอวแสวงหากินในป่าเสือให้ลาโคบตนพ่องก็มาเกิดเป็นกังวลตาลายบ่เหือดลางพ่องก็ตายกิ้งเกือกตกวัง พ่องก็ตายพอท่านเอาขังคอกไว้ออกบ่ได้ลวดเลยตายพ่องก็ตายตีหิมตั้งในป่าตายตีย่อมยา และจอมพวกดอยดินแห้งกากินยาหยาบตามกรรมวิบากแห่งไผมันอันตนได้กระทำมาในจาติก่อนย่อมได้ ติดทอมด้วยตามตนอนาติโตบ่มีอันจะล่วงพ้นไปได้ มรณะธัมโมมีสภาวะอันเกิดมาแล้วก็ตายไปนั้นแต่แลนา อาหัมปีแม่นว่าตัวของเฮาและตัวแห่งท่านทุกโขธัมโมก็จักมีสภาวะอันเป็นทุกข์ยิ่งทุกข์ค่อนขิงหลายสันเพราะเมื่ออยู่เป็นคนก็ทุกข์หลายอย่างหลายตั้งมีต่างๆนานา การว่าตายไกลกามวยมั่งลางเตือก็ได้เกิดเป็นสัตว์ลางเตือกรรมมาจักหือตกต่ำไตไฟนรกไม่ถึงนานลางเตือก็ได้เป็นคนทุกข์ผ่านและได้เกิดเป็นกำเนิดเป็นเพศเพราะว่ามีจิตใจให้ยามเมื่อจักตายด้วยดับขันทุกข์มาตันเมื่อเสียงเขตจึงกลายเป็นอาเพศไปเกิดเป็นเพศและเป็นผีได้ตกอเวจีแล้วก็มาเกิดในกำเนิดเพศหลอกได้แบบ และได้เกิดมาเป็นสัตว์วิบากมากำจัดและแต่งบ่ฮือหูที่แห่งตางาม บางพ่องกรรมติดตามตัวไต่ก็ได้ไปถึงที่สุขล้ำเลิศในที่ประเสริฐอินพรหมได้เป็นเทวบุตรเทวดาตนวิเศษเพราะว่าอำนาจบุญเขตที่ได้กระทำมา อายุสังขาราก็ยืนมากกว้างบ่มีที่อ้างตั้งทุกมีความสุขหาประมาณบ่ได้ อนาติโตบ่มีไผล่วงพ้นไปได้ทุกตัวคนแม่นแต่จริงและตัสมาเพราะเหตุดังอัน แม่นว่าตัวแห่งเฮาและตัวแห่งท่านการญาณังก็ควรหีบกระทำกรรมอันดีงามคือหือตานักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจใจกายเยนะด้วยกายวาจายะด้วยปากมานัสสาด้วยใจแม่นคนที่ตายไป และดับขันฝูงคนอันอยู่ภายหลังก็บ่ควรให้หาปริเวทนาอื่นอ่อน บ่ควรเป็นทุกข์ย้อนด้วยต่างตายบ่ควรเสียได้ด้วยขาบเน่าบ่ควรโศกเศร้า ด้วยมาจุลาจะทำบำบายการให้หาคนตายนี้นะบ่เป็นปะอปโยจนาบุญสั่งสักอย่าเต่าเป็นทุกข์ลำบากแก่ผู้ให้ ควรดีลำเพิงไปใจใจเพราะว่าเฮาต้องห้องให้ มันก็บอกขึ้นมากายกตาแม่นตัวแห่งเฮาก็ยังจักตายไปบ่จ้าก็ยังจักได้ไหวนา เข้าสู่มาจุลาจะทำควรนาถือเอากรรมฐานภาวนาไปใจใจ คือปากันได้พ้นจากกายแห่งสงสารจุงปากันได้ปฏิบัติตามคำสอนแห่งพระบวรสอนสั่งเหมือนดังน้ำตกหลังลงลิ้นคำเทวทูตังฮือปากันจำเล่นไว้จุวันวันอย่าได้ปากันอยู่ย้ำได้ปางเป่าฮือได้เกิดเล่ายังตนมีใจเววนสอนใจบาง ตั้งบดีตันนาก็บอกสอนฮือแจ้งจอดในใจเมื่อชีวิตเป็นไปและตั้งอยู่ฮือได้สอนใจกู้ตัวตน อย่านับได้ไข้หัวว่าตัวยังหนุ่มนางามจุ่มมีวันยามมัจจุราชมาตั้นเมื่อหนุ่มบาปเข้าสุ่มยามตายจากบ่สบายพอวิบากอันจะจากลากนำไปอย่าคือใจว่ายังหนุ่มเมื่อยามเฒ่าก้อยกะตามบุญหล่อนว่าความตายมาสูญเมื่อยามอายุหนุ่มนั้นก็จักมรณะไปบ่มีอันใดเจ้าจักด้วยไปได้ มีแต่บาปบุญกรรมที่ได้กระทำไว้ยอมติดตามไปจายาอีวะเหมือนเงาเตรียมตนฮือได้เสวยผลเป็นสุขและทุกข์ลูกตามกรรมอันสงสาร อันนี้นอมาจุลาอันนี้นอมันนาถึงบ่พ้นได้สักอันแลมันยอม มันบ่ยอมเว้นแวแก่คนใดอา อาปิเยหิวิปโยโกทุโกปิเยหิบางป้องก็หักกันจังกันจักตายเบื่อหน่ายก็พากจากกันไป พอกรรมเวรเป็นสายใยทุกเข็นใจเบาติดต่อมีแต่ปากอ้างล่อว่าจะกระทำบุญลวดให้สูญปางเป่ากำปากเล่าว่าได้ได้ ลวดตายไปด้วยกินแหนงบาปกรรมแฝงจิตต่อตกนรกก่อกรรมเวรเป็นทุกข์เข็นในนรกคือไฟหมกหมาดไหม
ปากันห้องให้เวทนาปะหูจนา จุงฟังละจำจื้อฮือที่ฮือเป็นฮือหูที่แน่นักเบาอย่านึกว่าตัวเฮายังหนุ่มตาใจจุ่มไปถึงวัน อายุขันทั้งก็แก่วันและเวลาก็แพ้
ปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย
กัมมปัจ
จโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชาโน